สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมหายไป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับถ้าจำไม่ผิด เดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็ย่างเข้ามาวันที่ สี่ เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเมืองเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ การครบรอบร้อยปีของประเทศจีน นี่คือการเมืองต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการประกาศจุดยืน นะครับของจีน ที่เป็นศัตรูกับฝั่งตะวันตก แต่ก็นะมีประเด็นที่ควรจะพิจารณากันอยู่หลายเรื่องนะครับ ก็ น่าจะได้คุยกันยาวๆในโอกาสต่อไป ทีนี้เรื่องการเมืองเมืองไทยเราเนี่ย มีเรื่องที่เข้าด้ายเข้าเข็มมากนะครับ พฤติกรรมการทำงานของ คณะรัฐบาลที่นำโดยอดีตนายทหารแก่ๆ ในนามคสช.โดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ก็รู้กันวันนี้เนี่ยนะมองจากเหลี่ยมไหนมุมไหนเนี่ยก็ถือว่าจำเป็นจะต้อง นะถูกขับไล่ไปนะครับ เอ่อเอาไว้ไม่ได้แล้วเพราะว่าความเสียหายมันหนักเหลือเกิน ทุกอย่างที่ทำเนี่ยนอกจาก นะผลงานไม่ปรากฏแล้วเนี่ยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันสะท้อนความไม่โปร่งใสความงี่เง่านะความ หน้าด้านนะ ไม่รู้สำนึกแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองชะตากรรมของพี่น้องไทยเราวันนี้นะครับ คือผมเองเนี่ยมีแต่ความเห็นใจสงสารแล้วก็เข้าใจนะ แต่ว่าก็มีนะความคิดที่มันแทรกเข้ามาแล้วมีพี่น้องหลายคนนะ ที่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าสะอกสะใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะเหมือนกับเรียกว่านะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตากันประมาณนั้นทีเดียวนะครับซึ่งการมาพูดอย่างนี้ก็คงจะไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่นะครับและผมเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการเห็นความทุกข์ อันตรายความสุ่มเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง ทั่วบ้านทั่วเมืองเรานะครับ แต่ว่าก็อยากจะนะให้กำลังใจ นะแต่ขณะเดียวกันก็อยากให้พี่น้องได้มองความจริงว่าที่เราปล่อยให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยนะแต่ละคนบางคนเนี่ยสุขสบายแล้วนะเป็นข้าราชการก็ได้กินเงินเดือนดีแล้ว หรือว่านะฐานของครอบครัวเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนอะไรมากนะครับยังมีความสุข นะครับอยู่กับชีวิตมีกินมีอยู่มีเที่ยวเมืองไทยเรานี่แสนดีหนักหนา นะครับยังพร่ำ คำพูดในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวคนไทยทำอะไรไม่แพ้ใคร ท้ายที่สุดนะผลต่างๆเมื่อเราไปเทียบกับต่างประเทศแบบไม่ไม่ ไม่เข้าข้างตัวเองหรือมองด้วยอคตินะจากสิ่งที่ตัวเองอยู่ดีกินดีพออยู่ได้เนี่ย นะก็ รู้สึกว่าอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับใครเข้ามาต่อสู้เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็หาว่าชังชาติบ้างอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาตลอดแล้วแยกผิดแยกถูกไม่ได้เลยนะครับ นะไปหลงเชิดชูบุคคลที่เป็นคนชั่วคนบาปนะแล้วปล่อยให้คนเหล่านี้ผลาญบ้านผลาญเมืองกันจน นะ วิบัติชิบหายเอาละไอ้เรื่องที่ไปกู้ยืมเงินมาเนี่ยคนไทย เมื่อตัวเลขไม่เกี่ยวกับบัญชีตัวเองก็ไม่รู้เรื่อง นะครับก็พอจะเข้าใจได้ เมื่อตัวเองตัวเองยังอยู่ดีกินดีอยู่ก็ไม่สนหรอกลูกหลานข้างหน้ามึงจะใช้หนี้กันไปเป็นร้อยปีนะ ดีไม่ดีประเทศชาติจะล่มสลายนะลูกหลานจะไปเป็นโสเภณีขายตัวให้กับคนจีนกับอะไรก็ว่าไป หรือว่าไปเป็นขี้ข้าคนจีนอยู่บนแผ่นดินไทยเรา นะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ จะว่ายังไงกันก็แล้วแต่ นะแต่ว่าการดูแลโควิดเนี่ยหรือว่าการดูแลเรื่อง ราคาสินค้านะ หรือสวัสดิการทางการแพทย์ นะ การอยู่การกินโดยทั่วไปความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมันใช้ไม่ได้เลย แล้วถ้าพี่น้องเจาะกันให้ลึกๆแยกกันให้ถูกเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ทำงานกันอยู่แบบ นะสบายเอ่อเรียกว่าฟรีๆพวกนี้มันมาทำงานมีหน้าที่มีตำแหน่งเนี่ยมันได้กินเงินเดือนกันเดือนแสนแล้วถามพี่น้องทั้งหลายเนี่ยมีใครได้เงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บ้างที่นั่งฟังผมอยู่เนี่ย นะแล้วประชาชนทั้งหลายกว่าจะได้เงิน ห้าหมื่น ขึ้นไปนี่ทำงานกันเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยแล้ว หนี้สินที่มีอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยนะแต่ละคนก็ยินกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องละ แล้วอันตรายที่เกิดขึ้น ที่เป็นผลมาจากการจัดการโควิดที่หลอยถ้วยและโดยเฉพาะยิ่งการซื้อวัคซีน นะครับซึ่งเราเห็นชัดเจนว่ามันเห็นแก่ได้เห็นแก่ นะ เห็นแก่ส่วนต่าง คำพูดหรูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มันออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ จีนเนี่ยนะซึ่งรัฐบาลเราชื่นชมกันนักหนาเห็นว่าไอ้ ไอ้เจ้า ธรรมนัส จะไปประชุมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพื่อจะดูว่าประเทศจีนเนี่ยทำให้ประชาชนเขาพ้นจากความยากจนยังไงไอ้ที่พ้นจากความยากจนเนี่ยพ้นกี่เปอร์เซ็นต์ นะความยากจนมันสุดโต่งนะจีนนะ ก็พอเข้าใจได้แต่ถามว่าจริงๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนี้พ้นจากความ มั่งคั่งกี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ว่าพ้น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 นั่นนะ บ้านเรือนอาจจะดูดีขึ้นอะไรขึ้นแต่ถามว่าแลกมากับอะไร นะสังคมจีนยังไกลไปไกลอีกเยอะการเหลียวไปดูประเทศจีนเนี่ย นะเป็นลักษณะของการมอง ลักษณะที่ไปตามในส่วนที่มันเป็นความชั่วร้ายนะ เรื่องการทำให้ประเทศชาติพัฒนาเจริญแล้วเนี่ยประเทศตะวันตกเขาทำกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วทำไมไม่ไปหันมองเขาแต่จะหันไปมองประเทศจีนซึ่งมันมีแต่ นะสร้างความเป็นเผด็จการสร้างความคลั่งชาติ โดยที่ นะอยู่บนใต้ความอยากเป็นใหญ่ของสีจิ้นผิง นะคนคนหนึ่งที่อยากจะเป็นมหาบุรุษนะ เทียบเคียงไปกับเหมาเจ๋อตุงอย่างนี้ซึ่งไอ้นี่ฆ่าคนตายเป็นล้านๆนะหลายล้าน กว่าจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองแล้วก็ไม่ได้สำเร็จอะไรบ้านเมืองที่มันดีขึ้นก็เพราะแนวทางที่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่สีจิ้นผิงเป็นต้นมา ไอ้ที่จะไปนั่งศึกษาศึกษาอะไรเขานี่แสดงเห็นถึงอิทธิพลของจีนที่อยู่เหนือประเทศไทยเราผมมองสิ่งต่างๆเหล่านี้ขณะที่ผมไปท่องเที่ยวนะครับ มีเวลาฟังน้อยหน่อย เวลาโพสต์วันนี้ก็ปรากฏว่า Facebook เนี่ยนะครับมันมาฟรีซบัญชีผมอีกแล้วไม่ให้ทำสด โชคดีว่าผมมีสองบัญชีที่ลิงก์มากับนะ Facebook ตัวนี้นะครับพี่น้องก็เลยได้ฟังเสียงผมอยู่ นะครับจริงๆเนี่ยโดนบล็อกไปนะครับผมแค่เอาข้อมูลเรื่อง ยาไทยเรากระชายเนี่ยนะครับว่ามีผลป้องกัน โควิดแล้วผมก็บอกไปด้วยว่า ให้พี่น้องออกไปลองพิจารณานะไม่ได้บอกให้เชื่อไอ้ Facebook บ้านี่มันบอกว่าขัดนะ community มันนะ ซึ่งจริงๆผมเองก็มีกลุ่มเป็น ยี่สิบสามสิบ กลุ่มนะ แล้วเพื่อนเต็มทุกบัญชี นะครับบางทีก็หมั่นไส้เหมือนกันนะไอ้ความงี่เง่า มันทำไมจะไม่ให้ประชาชนเนี่ยเขาตัดสินกันเองว่าอะไรถูกอะไรผิดมันมีสิทธิ์อะไรความเป็นเผด็จการวันนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกพี่น้องไอ้พวกโซเชียลมีเดียใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย นะครับมันมาก้าวล่วงเราเนี่ย สติปัญญาของพวกเรามีอะไรควรอันไหนไม่ควร นะครับผมเองนี่รังเกียจอย่างมากคนที่มาดูถูกเหยียดหยามหรือว่านะไปตัดสินผู้อื่นนะครับแม้ว่าคนอื่นเขาจะผิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้อะไรได้แต่จะไปปิดปากเลยอะไรเลยเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook มันไม่ควรจะทำ แต่ใครไม่รู้มันพิจารณาอะไรกันยังไงไม่ได้เหตุผลอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องโควิดนี่นะอ้างตนเป็นผู้ดีแล้วนะและไอ้คนที่มารีวิวมันรู้อะไรมันรู้อะไรถึงมาตัดสินว่าการที่เราให้พี่น้องไปพิจารณาบทความเรื่องกระชายจากประสบการณ์ตรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันปุ้ยฝืนกติกาของชุมชนนี้ นะครับมันก็มีอะไรให้น่านะหงุดหงิดพอสมควรละในโลกเราเนี่ยนะ แต่ว่าเนี่ยพี่น้องก็รู้เอาไว้ว่าการที่เราจะมีส่วนร่วมหรือไม่มีส่วนร่วมต่ออะไรเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเรานะ เราปล่อยให้คนชั่วคนเลวนะครับมันปกครองบ้านเมืองเนี่ย เราก็ได้รับผล กรรมนะครับจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ วันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนกันว่า คำว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานั่นนะ มันช่างเหมาะสมกับนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเหลือเกิน นะครับปล่อยให้ทุกอย่างไหลมาชั่วร้ายมาขนาดมันไม่กระเทือนกูก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้มันไปหมดแล้วครับคนในกรุงเทพที่มั่นใจนักหนานะว่าเราเนี่ยเป็นมีการศึกษาแล้วเป็นผู้ดีชีวิตมันอยู่ได้ดีกว่าคนอื่นเพราะโอกาสมันเยอะกว่าเงินทองมันหมุนเวียนอยู่ในนั้นเยอะกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะกว่าก็คิดว่าชีวิตน่ะดีแล้วประเทศไทยดีแล้วใครจะมาใครจะไปไม่เป็นไรลุงตู่อยู่สงบดีเห็นไอ้พวกตีนหนาหน้าดำเสื้อแดงมันมาเรียกร้องอะไรนักหนา นะครับ แล้ววันนี้สิ่งที่จะทำให้เราตาสว่างมันก็เยอะแยะไปหมดนะ คุณทักษิณก็กระดีกระด้าอยากกลับเข้ามาอยู่ในอำนาจแล้ววันนี้เพราะเห็นโอกาส แต่ถ้าคนอย่างคุณทักษิณจะชั่วจะเลวเทียบกับประยุทธ์ประวิตรไอ้คสชธรรมนัสทั้งหลายเนี่ยจะดีกว่ากันมากมายแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องไปตัดสินกันเอง แต่ว่า ผลการบริหารบ้านเมืองเนี่ยนะถ้าคุณทักษิณอยู่เนี่ยวันนี้คนก็คิดถึงแล้วครับ แต่คนที่ยัง ยังมีอคติอยู่ก็ยังมีอคติกันอยู่แต่กระไดก็ตามเถอะ ต่อให้คุณทักษิณเข้ามาเนี่ยถ้าการเมืองไม่ถูกปฏิรูปโดยที่เคารพประชาชน นะครับเข้ามาไม่ใช่จะสร้างกระแสนิยมแล้วก็นะที่สุดแล้วก็มาอยากจะมีอำนาจแต่ไม่สนใจแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆเนี่ย นะครับมันก็คงจะ เหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับวนไปเวียนมาปัญหาก็ไม่จบแล้วครับ แล้วทั้งหมดจะจบไม่ได้เลยถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตระหนักถึงความจริงสักทีว่าถ้าประชาชนเนี่ยปล่อยให้ประเทศชาติเจ๊กลากไปไทยลากมาเนาะใครก็แล้วแต่ลากไปลากมากันเนี่ย เราก็ต้องเผชิญชะตากรรมอย่างที่เราเป็นวันนี้ ความตายมันมาเยือนประตูบ้าน นะครับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนบาปคนที่นะ ไม่สนใจเรื่องบาปบุญคุณโทษรอบตัว นะคนปล่อยให้คนชั่วอยู่ในอำนาจเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เนี่ยวันนี้มันกระทบเข้ามาถึงบ้านท่านถึงกระเป๋าสตางค์ของท่านแล้ว นะครับมันไม่เว้นแม้แต่ใครทั้งสิ้น กระบวนการที่จะโดดเดี่ยวประยุทธ์เนี่ยวันนี้ผมจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ ประยุทธ์ไปเนี่ยใครจะมาก็แล้วแต่คุณทักษิณจะมาเราจะไม่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่คงจะยากนะครับลักษณะอย่างนี้มันยาก ยกเว้นเสียแต่ว่าประชาชนนะคุมอำนาจแล้วก็เรียกเข้ามานะก็จะจะมีโอกาสแต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่เคารพไม่ศรัทธาคุณทักษิณอีก คดีความที่คาเอาไว้อีกที่เขาเขียนเอาไว้นะ คุณธนาธรที่พวกเราหวังนักหวังหนาก็ถูกมันไปจับคือคาเอาไว้นะครับหมดสิทธิ์เล่นการเมืองไปอีกเกือบสิบปี แล้วความหวังตรงนี้ที่สุดแล้วเนี่ยนะ ถ้าประชาชนเราไม่ยิ่งใหญ่เนี่ย เขาก็จะนะรวบอำนาจไปถวายให้กับกษัตริย์นะซึ่งอยู่เบื้องหลังความเลวร้ายทั้งหมด ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบจะทั้งนั้นนะครับแม้ว่าจะไม่โดยตรงทั้งหมดความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นโดยคนที่ถืออำนาจทั้งหมด แต่เจตนารมณ์และโครงสร้างใหญ่ๆนั้นเป็นไปเพื่อตอบสนองต่อการพิทักษ์รักษาเทิดทูนสถาบันกษัตริย์นะโดยให้การเมืองนั้นมันเป็นระบอบที่เขาเขาคุม นะครับเป็นระบอบที่เห็นแก่ตัวเป็นคณาธิปไตยเพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มเล็กรวมถึงสถาบันกษัตริย์ ถ้าประชาชนเราไม่ใหญ่เนี่ยนะปัญหาเหล่านี้มันไม่จบนะครับ คุณทักษิณเข้ามาก็คือไปคารวะไปกราบไปการเพื่ออยู่นะปรองดองกับสถาบันกษัตริย์อันนี้คือความจริง แล้วถ้าปรองดองกับนักการเมืองที่อยู่ในอำนาจวันนี้จะดึงธรรมนัสมาพูดคุยกันอะไรกันเนี่ยก็ทำไปเถอะนะครับถ้าประชาชนไม่ยิ่งใหญ่พอจะไปค้านอะไรเขาได้เขาก็จะมากันแบบนั้น นะแล้วเขาก็จะอ้างว่าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปมันต้องกินทีละคำอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ผมเนี่ยมองข้ามช็อตนะครับประชาชนต้องฉลาดรู้เท่าทันว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหากันอย่างจริงจังที่รากปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มันไม่จบครับ การเป็นฝีหัวช้างเนี่ย กินยาแก้ปวดเอายาหม่องไปทามันไม่หายเลยครับ มันต้องนะผ่านะครับแล้วก็เอาหัวฝีออกมา จัดการล้างแผลใหม่นะครับแล้วให้เนื้อมันงอกขึ้นมาแทนถ้าไม่เอาส่วนที่ชั่วร้ายนี้ออกไปเนี่ย นะครับ ทายาแก้ปวดไปนะเอาพลาสเตอร์มาทามาแปะไว้หรือว่าบีบหนองให้ออกมานิดหน่อยแล้วก็นะกลัวรักษาหัวฝีไว้แล้วเอาพลาสเตอร์มาแปะทับไว้ ก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับปัญหา ทั้งหมดนี่เป็นปัญหาของประเทศไทยเราของทุกคนนะครับผมมาฝากความคิดไว้สั้นๆนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวก็น่าจะเอาขึ้นไปทาง Facebook เอ่อ YouTube ด้วยนะครับแต่ Facebook นี่ลองทดลองเฉยๆนะครับเพราะว่าโดนบล็อกไปแล้วเพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องหาวิธีการและโชคดีที่มันมีวิธีการที่ ยังเข้ามาถึงพี่น้องได้ก็เรียนให้พี่น้องทราบว่า นะครับผมพยายามจะกลับมานะพูดคุยกับพี่น้องแต่ว่ามันมีปัญหาว่าเขาไม่ให้นะถ่ายทอดสด ตอนแรกพยายามอยู่นานเลยนะครับ ก็ นะเสร็จธุระส่วนตัวไปเมื่อคืนนะครับวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้มานั่งเริ่มพูดคุยกับพี่น้องแต่ว่าคิดว่าช่องทางน่าจะพอพอแก้ปัญหาไปได้ก่อนนะครับเขาบล็อกไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับคงจะเป็นวันจันทร์นู่นนะถึงจะมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีนึงแต่เนื่องจากว่าพบช่องทางอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า นะครับอยากจะมีเวลาพูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คำว่าโดดเดี่ยวประยุทธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะ การจะการเอาประยุทธ์ออกจากตำแหน่งวันนี้กระแสทุกอย่างมันมาสมบูรณ์แล้ว นะครับเมื่อประยุทธ์ออกไปแล้วนะครับคสช.นั่นจะต้องจบด้วย นะครับ จบด้วยเมื่อสภามันจบอะไรมันจบเนี่ยสวมันยังอยู่แน่รัฐธรรมนูญมันยังอยู่แล้วพวกนี้ก็จะสู้กันอย่างเต็มที่แต่ถ้าประวุฒิประยุทธ์ประวิตรนะอนุพงศ์มันออกไปจากคณะรัฐมนตรีแล้วที่เหลือให้อำนาจมาอยู่ในตัวแทนของสภาผู้แทนราษฎรที่เราเลือกไปถึงจะมีนักการเมืองเป็นโสเภณีนักการเมืองไร้อุดมการณ์นักการเมืองตอแหลนะครับนักการเมืองหลอกลวงนักการเมืองที่เล่นการเมืองกันจนเป็นสันดานตลอดชาติเนี่ย ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดก็ยังมามาจากการเลือกของประชาชนให้คนเหล่านี้บริหารบ้านเมืองชั่วคราว ตัดอำนาจสวออกไปตัดอำนาจคนข้างนอกออกไปนะครับซึ่งนี่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลย แต่ประชาชนเราต้องหนันดุนเอ่อต้องดันต้องหนุนแล้ว วาระวันนี้นะครับไอ้ที่เคย หลงกันคิดกันว่าเอาแค่ประยุทธ์ออกมันไม่จบอย่างนี้แล้วจะไม่ยอมทำอะไรเลยเนี่ยประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ยท่านจะทำอะไรไม่ได้เลยนะมันเป็นปัญหาอย่างหนักเลย พอมันเอาไปออกปุ๊บ โครงสร้างอำนาจเขาคลอนมันเป๋มันไม่เหมือนเดิมมันไม่แน่นเหมือนเดิม นี่คือชัยชนะก้าวที่สำคัญก้าวหนึ่ง นะครับไอ้เรื่องจะไปเปลี่ยนอะไรทั้งหมดนะครับมองดูความเป็นจริงซะ และประยุทธ์เนี่ยถ้าไม่ไล่มันอย่างจริงจังมันไม่ออกนะครับมันไม่ออกยังไม่พอนะคุณจตุพรเนี่ยจะได้ออกไปจากเวทีการเมืองเข้าไปนั่งในคุกแทนเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยก็รอรอดูกันแล้วกันนะถ้าพี่น้องอยากจะเห็นชัยชนะของ ปวงชนชาวไทยอยากเห็นบ้านเมืองมันพ้นจากปัญหานะเรียนรู้สรุปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้นะครับ ประเด็นอย่างอื่นเนี่ยจะเถียงกันไม่เห็นด้วยกันเนี่ยอะไรก็ว่ากันไป นักการเมืองนะนักเคลื่อนไหวทางกิจกรรมเด็กๆน้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะครับเมื่อวาระมันชัดและมีกลุ่มที่เขาออกหน้านำแล้วเนี่ยเราต้องหนุนให้มันสำเร็จนะครับประยุทธ์ออกไปเราไม่มีเสียอะไรเลยนะครับ บางคนบอกว่าประยุทธ์ออกไปเดี๋ยวก็สถาบันกษัตริย์เขาก็จะมายึดครองอำนาจแล้วเราก็จะแย่อีกแล้วก็เป็นปมปัญหา เรื่องของเรื่องคือเขาใช้ประยุทธ์ต่อไปเนี่ยประยุทธ์มันเน่าวันนี้วันหน้านะมันอยู่สองปีข้างหน้ามันเน่าไปเขาก็กำจัดประยุทธ์ได้แล้วเขาก็ยังอยู่เหนือปัญหาแล้วเขายังสามารถจะคุมสถานการณ์ได้ตลอดไปถ้าประชาชนเราไม่ใหญ่แต่ถ้าเอาประยุทธ์ออกไปโดดเดี่ยวมันอย่าไปโยงกับหลายประเด็น จัดการบีบให้มันออกไปซะนะครับ แล้วจบแล้วเนี่ยอำนาจคืนมาสู่ตัวแทนพรรคการเมืองเนี่ยประชาชนเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บีบนักการเมือง ที่สุดแล้วเมื่อคืนอำนาจมาสู่การเมืองจัดการโครงสร้างประโยชน์ต่างๆนะครับแล้วก็โครงสร้างการเลือกตั้งต่างๆเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้มันเป็นประชาธิปไตยวันนั้นประชาชนก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินได้เองนะครับได้ไม่ใช่เองได้โดยง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องสถาบันกษัตริย์จัดการกันยังไงเนี่ยวันนี้ก็ยังเดินเกมกันต่อได้ตลอดนะแต่ผมถือว่าการโดดเดี่ยวประยุทธ์ประวิตร ก็คือสิ่งที่ต้องทำนะเป็นยุทธการนะมีคนถามผมว่าแล้วแล้วยุทธศาสตร์ตรงนี้นะ การจะแก้ปัญหาคือแกะทีละส่วนแล้วก็โดดเดี่ยวประยุทธ์แล้วก็จัดการประยุทธ์เนี่ยไอ้กลยุทธ์ตรงนี้หมากกลตรงนี้เนี่ยมันก็คือทำให้ศัตรูอ่อนแอทำให้ฐานอำนาจของศัตรูเนี่ยมันสั่นคลอน นะครับแล้วการโดดเดี่ยวเนี่ยมันก็มีความหมายว่าก็จะไปโยงคนอื่น มันจะอ้างกับนักการเมืองก็บอกมึงไม่ได้มาจากสภามึงไม่ได้มาจากนักการเมืองมึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมึงโดดเดี่ยวมึงเป็นทหารที่แหลมเข้ามาอยู่ในการเมืองมึงเป็นทหารไหมไม่ใช่ตอนนี้มึงไม่ใช่มึงปลดประจำการแล้วมึงเป็นไอ้คนแก่คนหนึ่งซึ่งมียศอดีตเป็นทหารแล้วมาจุ้นจ้านการเมืองมึงทำผิดไปชั่วไว้เยอะกู้จ้ากู้หนี้ยืมสินสร้างหนี้สร้างสินให้บ้านในเมืองให้ลูกหลานเหลนโหลน นะครับ แล้วมึงจะไปโยงกับสถาบันกษัตริย์ว่ามึงรับใช้สถาบันกษัตริย์เปล่า มึงเข้ามาเนี่ยมึงอาจจะรับใช้สถาบันกษัตริย์แต่ตัวมึงนั่นแหละเป็นตัวที่นะทำให้เกิดความเสียหายใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่กษัตริย์ภูมิพลไม่ได้มาสอนให้มึงต้องใช้มาตราสี่สิบสี่ทุกอันเนี่ย ราชการใหม่ก็เหมือนกันเข้ามาเนี่ยเขาก็ใช้ในส่วนที่เป็นประโยชน์ของสถาบันกษัตริย์เพราะนั้นมึงจะอ้างว่าทำลายตัวมึงทำเป็นการทำลายสถาบันกษัตริย์มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องระหว่างประยุทธ์ประวิตรคสชอนุพงศ์ และเครือข่ายอำนาจที่เขาวางไว้กับประชาชนเจ้าของประเทศ นี่คือความหมายของคำว่าโดดเดี่ยวประยุทธ์ แล้วเมื่อเราหยุดประยุทธ์ได้นะครับมันก็คือการหยุดคสชด้วยเพราะมันมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันทั้งคณะรัฐมนตรีเครือข่ายอำนาจทั้งหลายในสวงสวทั้งหลายนั้นเป็นโอกาสต่อไปที่จะต้องกำจัดไม่ให้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือก นายกรัฐมนตรี แล้วต่อไปก็ต้องบีบไปเพราะอยู่ไปก็เปลืองภาษีนะครับมันไม่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยสร้างแก้ปัญหาประเทศแต่มันมาต้องการรักษาระบอบเดิมๆเอาไว้แล้วไม่อยู่ธรรมดาอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยไอ้แก่ทั้งหลายเนี่ยกินเงินเดือนภาษีอากรประชาชนกันเดือนหนึ่งเป็นเดือนแสน นะหวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับแล้วเมื่อก้าวถึงจุดนี้เอาสวออกไปแล้วได้รัฐธรรมนูญเป็นฉบับของเราแล้วเนี่ยเรื่องสถาบันกษัตริย์ สิบข้อที่เราส่งไปเนี่ยวันนี้ถ้ายังมาวุ่นวายกับเรื่องของประยุทธ์ประวิตรเนี่ยมันไม่จบครับอ้างกันไปอ้างกันมาประวิตรก็จะเอาตัวเองประยุทธ์ประวิตรก็ไปผูกตัวเองกับสถาบันกษัตริย์แล้วเราก็กำจัดประยุทธ์ประวิตรไม่ได้สถาบันกษัตริย์ก็ลอยตัวเหนือปัญหาฆ่ากันตายไม่เกิดประโยชน์ วันนี้เน้นเป้าโดดเดี่ยวประยุทธ์จัดการหยุดระบอบคสช.ให้เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันการเดินเกม ทวงสิบข้อเรียกร้องของพี่น้องนิสิตนักศึกษาน้องๆนะประชาชนทั้งหลายเนี่ย นะครับก็ยังดำเนินต่อไปได้ แต่ภารกิจร่วมวันนี้นะครับแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างบีบประยุทธ์ออกไปโดยเร็วนะครับ โดยการใช้นะ ยุทธศาสตร์หรือว่าจะเป็นกลยุทธ์ก็ได้นะครับนะเป็นยุทธศาสตร์ก็มันมีหลายระดับนะครับการเปลี่ยนระบอบเนี่ย ก็เปลี่ยนโดยการที่ขจัดอำนาจต่างๆออกไปนะให้มันกระจัดกระจายให้มันหลวมให้มันคลอนให้มันปฏิบัติงานต่อไปไม่ได้ แล้วค่อยนะกำจัดชิ้นที่เหลือทั้งหมด จากนั้นจึงนะปลูกสร้างใหม่โดยที่โครงสร้างเก่ารื้อไปอันไหนที่ปรับไม่ได้ก็ต้องทิ้งไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับหวังว่าพี่น้องที่เคยถามผมไว้นะครับ ก็คงจะชัดเจน นะครับโดดเดี่ยวประยุทธ์หยุดคสชนะครับทวงสิบข้อจากกษัตริย์นะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันทางรายการต่างๆเนี่ย ต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับมาแบบกระทันหันนะครับมาในเวลาที่ผิดปกติมากนะครับตีสามห้าสิบเอ็ดเอ่อโทษทีตีห้า นะครับถ้าดูไม่ผิดเนี่ยตีห้าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนาทีตามเวลาในประเทศไทยเป็นวันที่ยี่สิบสี่เอ่อวันที่สี่นะเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับซึ่งก็บังเอิญว่าเป็นวันชาติของอเมริกาเพียงแต่ว่านะครับยังไม่ใช่วันนี้นะครับ ที่อเมริกานี่ยังเป็นวันที่สามอยู่แต่เมืองไทยเราเป็นเช้าวันที่สี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็คงจะหาโอกาสมาพูดกับพี่น้องอีกนะครับขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมรับฟังนะครับที่ Facebook นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับประเด็นวันนี้นะครับถ้าเห็นว่าแชร์กันได้ก็ช่วยกันแชร์ไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่านะ สิ่งที่ผมให้ตรงตรงนี้นะครับหวังว่าทุกฝ่ายจะนำไปปฏิบัตินะครับ ทำประเด็นให้แคบทำให้มันสำเร็จให้มันได้ผลจริงๆไม่งั้นเรื้อรังไปเรื่อยเรามีแต่จะเสียหายนะครับ นะครับโอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ